สวัสดีค่ะ วันนี้จะ พาเพื่อนๆมาทำขนมมัดไต้นะคะ หรือว่าขนมต้มหมูเนาะ ดาอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะ ก็อาศัยอยู่จังหวัดตราดเนาะแต่ไม่ได้เกิดที่จังหวัดตราดหรอก ก็จะมาทำขนมมัดไต้ส่วนมากจะทำตอนเทศกาลตรุษจีนเนาะ ที่นี่ไม่มีมันแข็งหรือว่าไม่มีหมูเนื้อขาวเนาะจังหวัดตราดก็เรียกหมูเนื้อขาว ดาก็จะไปซื้อหมูสามชั้นมา แล้วก็มาหั่นเอาแต่มันมันเนาะ เพราะว่าดาไม่ชอบกินเนื้อมันล้วนๆเพราะเนื้อมันล้วนมันจะทำให้มันเหนียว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 แข็งแข็งส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็มี พริกไทยแล้วก็หอมแดงแล้วก็ เกลือนิดนึงชอบเค็มมากเค็มน้อยก็ใส่ตามใจเลยนะคะ ที่นี่ดาไม่มีใบกระเพาะนะคะส่วนมากที่จังหวัดตราดก็จะห่อใส่ใบกระเพาะเนาะ ไม่รู้ว่าใครรู้จักใบกระเพาะหรือเปล่านะใบกระเพาะคล้ายๆใบตาลคล้ายๆใบมะพร้าวอะไรประมาณนี้ใบเล็กๆเขาจะมาวางทับกัน2ใบแล้วก็ซ้อนด้วยใบตองอะไรประมาณนี้เนาะห่อแล้วก็มัดให้แน่นแล้วไปต้ม แต่วันนี้ดาจะห่อใส่กระดาษฟอยล์กับกระดาษไขนะคะ อันนี้เป็นถั่วเหลืองผ่าซีกเนาะถั่วเขียวผ่าซีกเป็นเม็ดเล็กๆมากๆเลยเล็กแบบเล็กมากๆเนาะดาไปซื้อของแขกมาที่ร้านแขกเนาะ มันไม่มีของไทยมีแต่ของแขกก็จะมีเม็ดเล็กมากขนาดดาไปแช่น้ำแล้วก็ยังไม่ใหญ่เลยนะก็ยังเม็ดเล็กๆเม็ดละเอียดเม็ดเล็กกว่าเม็ดข้าวอีกเนาะ ดาจะแช่ข้าวเหนียวข้ามคืนเลยนะคะ แล้วก็ถั่วนะดาจะแช่ข้ามคืน แล้วก็ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็จะมาคลุกเกลือพอประมาณนะคะ ไม่ให้เค็มมากเนาะ ขนมมัดไต้นี่เขาจะออกเค็มๆมันๆก็จะไม่ค่อย เขาจะไม่ออกหวานนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเนาะ เขาจะทำช่วงเทศกาลตรุษจีนเนาะ ส่วนมากจะอยู่ตอนช่วงเทศกาลตรุษจีน แต่พอดี ดาอยู่ที่เมืองนอกนี่ดาก็อยากกินแล้วมันไม่มี ใบตองดาก็มีนะแต่ดาไม่ได้ไปหามาเนาะแต่ดาคิดว่าใบตองมันจะห่อยาก ไอ้ห่อใบตองก็ห่อยากเพราะว่าใบตองเขามันไม่ใหญ่ ใบตองที่นี่จะใบตองเล็กมากเลยไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ดาก็เลยไม่ใช้ ดาก็เลยใช้กระดาษฟอยล์แล้วก็กระดาษไขมันห่อง่ายดี หมูเนี่ยดาหมักไว้ข้ามคืนแล้วค่ะหมักไว้ตั้งแต่อีกวันหนึ่งเนาะแล้วก็เพิ่งมาทำเนาะก็จะได้เวลาทำก็วันนี้เราก็จะใช้กระดาษฟอยล์แบบนี้นะคะ กระดาษไขเนาะ นี่คือกระดาษไขแล้วก็กระดาษฟอยล์เราจะห่อเป็น2ชั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นไม้ไว้ดันข้าวนะปกติเนี่ยอันนี้เป็นด้ามไม้ทับพีนะไม่ใช่ ไม้ทั่วไปเป็นไม้ทับพีเนาะ ก็ใส่ข้าวเหนียวบางๆลงไปแล้วก็ตามด้วยถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองนี่คือเม็ดเล็กมากๆเลยเนาะ ใครชอบมากชอบน้อยแล้วแต่เลยนะคะ ตามสบายเลยนะ แต่ว่าข้าวเหนียวกับถั่วนี่เวลาเราไปนึ่งแล้วเขาจะพองขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ จะพองตัวขึ้นมาแล้วก็วางหมูลงไปแล้วก็โปะด้วยถั่วเหลืองอีกชั้นหนึ่งแล้วก็โปะด้วย ข้าวเหนียวอีกรอบนึง แต่เราคิดว่าหลายๆคนคงจะห่อเป็นแล้วเนาะ แต่แค่ข้อก็แค่แบบว่าอยากมาแบ่งปันวิธีที่เราอยู่เมืองนอกเราไม่มีใบตองไม่มีอะไรเราจะทำยังไงเนาะหาอุปกรณ์อะไรทดแทนกันได้เนาะ ห่อให้แน่นเลยนะคะเดี๋ยวน้ำก็จะเข้าเนาะห่อให้ดีเลย พับแบบว่าให้เนียบเลยเนาะ เวลาไปต้มน้ำเขาจะได้ไม่เข้า มาอยู่ที่นี่ดาจะทำทุกปีเลยนะดาจะทำทีนึงเยอะๆทำเยอะเสร็จแล้วมันทำไม่หมดดาก็จะใส่ช่องฟิตไว้เนาะ ไว้เก็บไว้เวลาไปหาเห็ดอะไรประมาณนี้หาเห็ดคือเราจะไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าวเนาะเราจะออกมาอุ่นเสร็จแล้วดาก็พกไปเวลาดาไปเก็บเห็ดดาจะพกอันนี้ไปด้วย เราก็จะเอาไม้เนี่ยดันข้าวลงไปนะคะให้เขาแน่นๆเนาะ ดาก็จะพกไปด้วยประมาณ 2-3 ชิ้นเนาะเอาไว้กินเวลาหิวเวลามันจะไม่ค่อยมีเวลากินข้าวเวลาหาเห็ดที่อิตาลีเนี่ยคือ คนเขาแย่งกันเก็บเห็ดมากๆเลยคนที่เนี่ยฝรั่งที่นี่เนาะไม่เหมือนฝรั่งประเทศอื่นฝรั่งประเทศนี้คือคลั่งไคล้การเก็บเห็ดมากๆเลยนะ ต้องไปแต่เช้าเลยถ้าไปแบบว่าสายๆนี่ไม่ทันคนเขาหรอก เก็บเห็ดที่นี่ต้องไปเริ่มตั้งแต่ ตี 5เนี่ยต้องไปตั้งถึงป่าเลยนะตี 5 6 โมง ต้องรีบไปให้ทันเนาะ นี่ห่อให้แน่นเลยนะคะทำให้ดีเรียบร้อยเลยเนาะแล้วก็พับตูดพับอะไรมันก็จะได้สามเหลี่ยมเหมือนห่อใบตองเลยจ้า เสร็จแล้วดาวก็จะมัดด้วยด้ายเนาะด้วยด้ายที่ปกติที่เขาทำกับใบตองที่เขาทำที่นั่นเนาะก็จะมัดตรงกลางทำคนที่ห่อน่ะเขาจะมัดตรงกลางไว้แล้วก็มัดหัวมัดท้าย แล้วก็จะมีคนมัดอีกทีหนึ่งหรือไม่งั้นก็เราก็ไปมัดทีหลัง จะมามัดตรงกลางทีหลัง เรามัดไว้สามข้อก่อนเนาะ แล้วค่อยมามัดอีก2ข้อดาใช้ด้ายขาวมัดนะคะเพราะว่าดาไม่มีตอกเนาะดาไม่อยากใช้ยางมัดเพราะว่ายางก็เป็นพลาสติกเนาะเราต้มนานกว่าจะสุก ดาก็จะใช้ ด้ายนี่มัดแบบเจ็บมือมากๆเลยเนาะกว่าจะมัดเสร็จดาทำได้ทั้งหมดประมาณเกือบ30ลูกเนาะ ไม่รู้ว่าทำไมขนมมัดไต้ก็ถึงมัดให้ได้5เปาะแต่ที่เคยทำมาเขาก็มัดกัน5เปาะแบบนี้จ้ะ มัดให้แน่นอย่างนี้เอาไปต้มแล้วน้ำก็จะไม่เข้านะคะแบบว่า พอต้มออกมานี่คือสวยน้ำไม่เข้าเลย เราใช้เวลาต้มนานกว่าจะสุก ก็จะมัดทั้งหมดให้เสร็จนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ อันนี้คือดามัดเสร็จแล้วเนาะก็จะได้ประมาณนี้ก็ได้เยอะอยู่นะ20กว่าดาทำได้20กว่า 20 กว่าอันเนาะ แล้วก็จะนำไปต้ม วันนี้ดาไม่มีหม้อใหญ่ดามีหม้อเล็กๆดานำไปต้มแล้วก็ เขาเด้งขึ้นมาดาก็เอาไม้กัดไว้แล้วก็เอาไอ้ที่บดทุบกระเทียมเนี่ยทับไว้ อันนี้ต้มสุกแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ต้มสุกแล้วเต็มหม้อนี้เลย มาแกะดูข้างในกันนะคะ ว่าจะหน้าตาเป็นยังไง คือดาต้มเนี่ยน้ำมันไม่เข้าเลยนะ คือแบบ สวยเลยอะ อร่อยมากเลยเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีไส้อยู่ตรงกลางเนาะ เราลองชิมดูแล้วคืออร่อย มันๆ เค็มๆ